นี่ใช่ฝีมือของนักล่าหัวไหมคะ ใช่ไหมคะ
นับเป็นศพที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ที่นักล่าหัวของเรายังไม่เคยแผ่ว แต่ที่แผ่วก็คือพวกเจ้าหน้าที่ค่ะ ที่ยังไม่สามารถจับฆาตกรรายนี้ได้ นโยบายที่นายกสัญญาว่าเมืองของเราจะปลอดจากความชั่วร้าย ตลอด เก้า ปีที่ผ่านมานั้นคำสัญญาเป็นเพียงแค่ลมปาก เศรษฐกิจล่มจม ชาวบ้านแทบไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้ว แล้วเราจะต้องทนกับรัฐบาลชุดนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ และถึงแม้จะเกิดการยุบสภาไป แต่พวกรัฐมนตรีชุดเก่าก็ยังกลับมาอีกแน่นอน
ท่านนายกมาท่านนายกมาท่านนายกมา
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน วันนี้ผมจะมาแถลงข่าวเกี่ยวกับ ผลการชันสูตรศพของบุคคลที่ถูกพบโดยไม่มีศีรษะ ซึ่งหลายสำนักข่าวไปให้ข่าวว่าเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่อง ผมได้รับการยืนยัน จากนิติเวชแล้วนะครับว่าผู้ที่เสียชีวิต สาเหตุการตายนั้นเกิดจากอุบัติเหตุครับ
ใช่เหรอคะ ท่านคะ มันจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆเหรอคะท่าน มันตั้งสิบสี่ศพเลยนะคะท่าน
ท่านครับ มันไม่ใช่ฝีมือของฆาตกรต่อเนื่องจริงๆเหรอครับ
นั่นสิคะ ใช่
ท่านอยากสิบสี่ศพเลยนะครับท่านครับ
ของ